สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไปชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเราได้รวบรวมคลิป เหรียญดิจิตอลทั้งหมดไว้ในนี้นะครับ
คลิปนี้พาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆย้อนกลับมา update เว็บนี้นะครับสุดยอดเลยนะครับ นี่เว็บสามัญประจำเครื่องเลย Binance นะครับ Binance Free Binance นะครับ ก็สังเกตได้ว่าเนี่ย นะฮะ balance ตอนนี้ของแอดเนี่ยเคลมไปเคลมมาวันละเล็กวันละน้อยทีนี้ได้มาหมื่นกว่าแล้ว นะครับหมื่นกว่าแล้วเดี๋ยวจะถอนให้ดูนะครับจะถอนให้ดูเป็นการ update ว่า ตอนนี้เป็นเดือนมาแล้วนะครับเดือนกว่ามาแล้ว freebinance นี่ยังถอนได้เป็นปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะไปปั๊มพลังงานได้เพื่อไปขุดทั้งเคลมทั้งขุดในเว็บเดียวกันนะครับ นะแล้วก็ ที่เว็บนี้แอดถอนไปแล้ว 30,000 satoshi ของ Binance นะครับนี่เลยนะฮะ ส่วนรายละเอียดนะถ้าท่านผู้ชมที่เพิ่งจะเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับลองเข้าไปใน playlist เล่นเหรียญดิจิตอลของ เว็บแต่ของ ช่องตามใจฉันเนี่ยนะครับ เข้าไปดูใน playlist นั้นเลยเหรียญดิจิตอลก็ย้อนกลับไปจะมี คลิป freebinance นะครับรายละเอียด วิธีการ เคลมวิธีการขุดรายละเอียดครบเลยนะครับอันนี้ก็จะมา update ให้ดูคร่าวๆว่าเราจะพาไปถอนนะครับ วิธีการถอนก็คือต้องเข้าไปตรงนี้เลย นี่นะครับ ไปอยู่ที่ Finance นะครับการเงินนี่ แล้วก็ไป Withdraw นะครับ Withdraw เห็นไหมครับ Withdraw ยอดเรามี 18,000 นะครับ ถอนเข้า FaucetPay ฮะ FaucetPay ก็ เนี่ยที่เราเคยถอนมาแล้วนะครับ address ของ Binance ใน FaucetPay ยังค้างอยู่เราก็ถอนเลยแตะปั๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ถอนแล้ว 18,000 นะฮะ 18,000 รอบที่แล้วได้ถอนไป เท่าไหร่รอบละหมื่นละหมื่นละหมื่นเนี่ยไปหลายรอบ3รอบแล้วมั้งครับ เนี่ย3รอบ นะฮะ รอบนี้เป็นรอบที่4นะครับรอบที่4แล้วก็ประวัติการถอนก็จะมีบอกเลยถอนไปเมื่อ เดือน8เดือน8นี่นะครับ เดือน8นะครับแล้วก็มา9 10 11นี่3เดือนแล้วนะครับ3เดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้ถอนเลยก็หัวไปเคลมคลิปอื่นมั่งให้ไปเคลมเว็บอื่นมั่งฮะอุตลุด แล้วก็ตอนนี้ยิ่งมา ตะลุยเก็บเหรียญดาโก้ใน MIR4 เมีย4นะฮะ เกม NFT ก็ได้มาบ้างนิดหน่อยแล้วนะฮะกำลังตะลุยอยู่ ก็เลยทำให้ ไม่เคยเคลมแล้วไม่ค่อยได้มาถอนนะครับ ตอนนี้ก็สถานะรออยู่นะครับ รออยู่ นี่นะครับ ถ้าเรียบร้อยก็จะเป็นเขียวนะฮะ ก็รออยู่สักระยะหนึ่งอ่ะทีนี้พอถอนแล้วนะครับ การรอนี้ไม่นานนะฮะ น่าจะไม่เกิน 48 ชั่วโมง อ่ะ เราเข้าไปดู อันนี้การเคลมไปดูการเคลมนะครับ เคลมก็อยู่ที่ Faucet เนี่ยใน Faucet นะฮะ ไปเคลมกันสักรอบหนึ่งเลย ครับ ถอนแล้วมาเคลม เนี่ยพร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะให้เคลมแล้ว เราถอนหมดแล้ว balance เราเป็นศูนย์แล้ว วิธีการเคลมก็ง่ายๆไหนอ่ะ นี่เลย <coughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย มาแตะฉันเป็นมนุษย์ ผ่านแล้วนะครับ เรียกร้องตอนนี้เลย ก็เรียบร้อยนะครับ ได้มา 82 ได้มา 82 นี่นะ ไป2 satoshi ของ BNB นะฮะ ลดลงหน่อยเมื่อก่อนมัน100กว่านะครับ แล้วก็ เข้าไปดูการขุด นะครับ ไปรับพลังงาน ไปรับพลังงานก่อนใช่ไหมครับ รับพลังงานรอบละ5 Energy พร้อมแล้วนะครับ ไปรับพลังงานเลย ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ เรียกร้องพลังงาน อันนี้ไม่ต้อง ไปแก้แคปชั่นนะครับ แตะได้เลยได้แล้วนะครับ แล้วก็รอ 2 นาที ก็มารับใหม่อีก 5 พลังงาน พลังงานที่เราเก่าๆที่เรารวมไปแล้วได้ 204 นะครับ เราก็เอาพลังงานเนี้ยไปขุดนะครับ ไปขุด ก็ไปแตะที่ นี่เหมือนเดิมนะครับ แตะปั๊บก็ไปขุด แล้วก็เลือกที่ การขุด นี่นะการขุดก็คือเราจะใช้พลังงานตรงนี้เป็นตัวขุด แล้วก็เหลือเวลาอีก 7 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่ง ก็จะมีการ ปันผล ใน เหรียญ Binance นะครับ ปันผลเหรียญ Binance จากพลังงานทั้งหมดนี่ครับ เท่านี้ ของเราได้เท่าไหร่ เฮ้ยของเรายังไม่ได้ใส่เลยนะเป็นศูนย์อยู่เลยนะเอาไปใส่ซะหน่อย นะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ เลื่อนจอขึ้นไปข้างบนไถไปข้างบนเรามี200กว่าใช่ไหม200กว่าสายฟ้าเราแตะทีละ20เลย20ปั๊บ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เลื่อนไปดู20มาแล้วนะครับได้มา6 hash นะครับ ได้มา6 hash แล้วก็ เป็นเงิน65 satoshi Binance นะครับ เนี่ย ของเราก็20เนี่ยได้6นะครับเอามาอีกรอบนึง20นี่ฮะ20ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ รอบละ20มาเป็น17แล้วนะครับ เนี่ยได้17 hash ส่วนแบ่งเราได้เป็น179 satoshi แล้วนะครับ ไปดูเสื้อเมื่อกี้เนี้ย20เราได้เท่าไหร่ 10.9 ทีนี้เราจะมาลอง101เลยนะครับครั้งแรกได้ 6.3 ครั้งที่2ได้ 10.9 เรามาลอง101เลย นี่นะครับ101เลยแตะเลยปั๊บ ยุบฮวบเลยเหลือ64ลองดูนะครับได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่101ก็กลายเป็น 68.15 hash นะครับแล้วก็ส่วนแบ่งปันผลของเราจะต้องได้704 satoshi เราไปดูที่เหลือ แต่เมื่อกี้นี้101ได้เท่าไหร่เนี่ย101เราได้50 hash นะครับ ทีนี้เราก็เอา20พอเราเหลือ60ใช่ไหมครับแล้วก็20ได้3รอบ นี่ครับเดี๋ยวก็ขุดใช้พลังขุดรวมไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้72แล้วยอดเราได้700กว่าแล้วนะครับ753แล้วขุดอีก20อีก20สายฟ้า เป็นเท่าไหร่แล้ว เป็นเท่าไหร่แล้วครับเป็น78เห็นไหมครับเป็น78ได้815 satoshi แล้ว อีก20สายฟ้าสุดท้าย นี่ หมดแล้วเหลือ4แล้วนะครับ เหลือ4แล้วเดี๋ยวเราก็ไปรับสายฟ้าอีกนะครับ2นาทีได้5สายฟ้า เป็นเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้หมดแล้วเนี่ย เป็น87 hash เราได้ส่วนแบ่ง903 satoshi Binance นะครับ นี่เมื่อกี้ เนี่ยเราก็ได้เนี่ยได้8นะครับ ได้8ได้6นี่ฮะ ได้4ก็มี นี่101ได้50เนี่ยครับก็จะเอาสายฟ้าเนี่ยมาขุดตรงนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวรอพอถึงเวลาเที่ยงคืนของเซิร์ฟเวอร์นะครับอีก7ชั่วโมงครึ่งเนี่ย เขาก็จะทำการ แบ่งสรรปันส่วนตามสัดส่วนนะครับเรามีพลัง hash รวมอยู่เท่าไหร่ เนี่ย พลัง hash เรารวมอยู่แค่นี้คนงานเหมืองที่ขุดอยู่ตอนนี้คือ 21,000 กว่าคน แล้วก็เงินรางวัลที่จะแบ่งกันก็คือตรงนี้ นะครับ 0.005 satoshi 0.005 Binance นะครับก็เอามาเฉลี่ยแบ่งกันตามสัดส่วนของพลัง hash ของแต่ละคนนะครับ ก็โอเคครับนี่ครับทั้งขุดทั้งเคลมนะครับ เนี่ยทั้งขุดทั้งเคลมแต่ถ้าเคลมเนี่ยมันต้องใช้เวลา ประมาณ เท่าไหร่นะ10 นาทีป่ะ เคลมเนี่ยถ้าไปดูใหม่ faucet ประมาณ 10 นาทีครับ น่าจะใช่นะ10 นาที เพราะเมื่อกี้เราไปขุดตั้งนานแล้ว มันจะเพิ่งเหลือ 4 นาทีกว่าๆนะแล้วก็ส่วนการขุดไปรับพลังงานเนี่ยสามารถรับได้ทุกๆ2 นาทีได้อีกแล้ว เนี่ยดีแล้วนะครับ ไปรับพลังงานกัน ไม่ต้องทำอะไรไปแตะยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็แตะเรียกร้อง แค่นี้เราก็ได้แล้ว แค่นี้เราก็ได้แล้วอีก5พลังงานรวมเป็นพลังงานทั้งหมด9พลังงานที่เราได้ นะแล้วตอนนี้เรารออีก1นาที40กว่าวิเราก็จะมาได้อีก5พลังงานก็รวมไปเรื่อยๆครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับง่ายมากเลยนะฮะ update ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆได้เห็นว่า เว็บนี้ยังอยู่ยงคงกระพันแล้วก็จ่ายจริงเสมอมา เพียงแต่ว่ายอดที่จ่ายเนี่ย มันจะขึ้นลงไปตามราคานะครับถ้าราคา Binance มันขึ้นเนี่ยเขาก็จะจ่ายให้เราน้อยหน่อย นะฮะแต่ถ้า Binance มันลงนะเราก็จะได้เยอะหน่อย ก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะส่วนใครที่สนใจอย่าลืมนะครับรายละเอียดชัดเจนวิธีการ เคลมการขุดการอะไรทั้งหมดครบๆนะครับก็เข้าไปดูใน playlist เหรียญดิจิตอลนะครับเข้าไปดูในนั้นเลยนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ crypto currency สกุลต่างๆนะครับปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ